และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกๆคนที่สนใจหมากรุกสากลวันนี้เรามาที่ Lichess นะครับ .org ผมจะมาเล่นทัวร์นาเมนต์หนึ่งนาทีนะครับ เป็นเกมเร็ว Bullet นะครับ เป็น Hourly Bullet Arena นะครับ ตอนนี้เรามีเวลาสำหรับการเล่น ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ เขาเล่นกันไป สอง เกมแล้วนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นเกมเร็ว หนึ่ง นาทีนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาที่จะพูดอะไรมากนะครับ จะต้องรีบเดินนะครับผม ในเกมนี้เขาเดินบิชอปกิน knight เรานะครับ ฝ่ายขาวเข้าป้อมฝั่ง queen side นะครับ เดี๋ยวเราจะคงเล่นแบบเข้าป้อมคนละฝั่งนะครับ แล้วก็โจมตีนะครับผม ครับ แบบนี้เราเอา king ไว้กลางกระดานก็ได้นะครับ ฝ่าย ฝ่ายขาวเดินค่อนข้างจะเร็วเลยนะครับ ก็อันนี้ผมน่าจะเสีย pawn หนึ่งตัว อ่าเขาไม่เห็นนะครับ ไม่เป็นไร ยังเพิ่งเป็นเกมแรกนะครับ ยังปรับตัว ปรับตัวไม่ค่อยได้นะครับ อ่า ได้ pawn ฟรีมาหนึ่งตัวแล้วนะครับ เราโจมตี rook และ knight นะครับ เราจะได้หนึ่งตัวอย่างแน่นอน เขากินแบบนี้เราก็กินนะครับ ได้ knight มาหนึ่ง อ่า ได้ rook นะครับ จากนั้น เราพยายามรักษาตัวแล้วก็เวลานะครับ เวลาเราเหลือครึ่งนาที น่าจะเพียงพอนะครับในการเล่น ครับ แบบนี้เราได้กินนะครับ หนึ่งพรด้วย แบบนั้นไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดเกมนะครับผม โอเค อ่า นายค่อนข้างจะน่ารำคาญทีเดียว ตอนนี้นะครับ ดูว่าเขาจะทำไงนะครับ เช็คครับ เช็คขึ้นไป ก็ เดี๋ยวเรายึด seven rank ก่อนนะครับ อืม แล้วเวลาเขาใกล้หมดด้วยนะครับ โอเค เขาได้กินรู้นะครับ แต่ว่า เออ โอเค เรารีบเดินก่อน ก็ชนะเวลาไปนะครับ ยังมึนๆอยู่นะครับ เป็นเกมแรก สมองยังไม่ทำงานเท่าไหร่นะครับ โอเค เราชนะไปหนึ่งเกมนะครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ สามสิบแปด อ่าเราเป็นขาวเดินหน้า king นะครับ เป็น Scandinavian Defense เป็นลายที่ฝ่าย ดำนะครับ เดิน queen ดี แปด ก็ เป็นลายที่เล่นได้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ โอเคเขาเดินมาแบบนี้เนาะกินเลยก็ได้ครับ นะครับ เราก็พยายาม เป็นการเข้าป้อมคนละฝั่งนะครับ แล้วก็แลกกันตีนะครับ ถ้าเขากินมาเราจะเปิด เปิดลายนะครับ โอเค ครับ เราต้องพยายามระวังการโต้ ทาง queen side ด้วยนะครับ โอเค ฝ่าย ฝ่ายดำพยายามที่จะเปิดลายนะครับของเรา โอเค เรามี queen มี rook นะครับ การตำแหน่ง เราก็พยายามที่จะเปิดบ้านเขาเหมือนกันนะครับ ในตาเดินนี้ ครับ โอเค เราทำยังไงดี <laughs> เหมือนคิงเราก็ไม่ค่อย safe นะครับ แลกกันตี โอเค แบบนี้ เขากิน pawn ได้นะครับ อืม ไม่มีติด mate อะไรนะครับ เราเล่นได้ โอ้ ผมพลาดนะครับ เสียลูกตานี้ อืม แย่เลยครับ คิงเราไม่มีตาเดินด้วย น่าจะเสร็จแบบนี้ โอ้ยแล้วเขาก็เหลือเยอะกว่าด้วย <laughs> น่าจะเรียบร้อยครับตาเดินนี้ โอเค เมทผมสักที <laughs> ไม่ยอมเมท โอเคครับ เรียบร้อยไปแล้ว แหม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเล่นใหม่นะครับ เป็นเกมหนึ่งนาที ก็จะมีการผิดพลาดกันเกิดขึ้นนะครับ โอเค เราเดินนะครับ หน้าควีนแบบนี้เราเดินรูปนิมโซนะครับ กินแบบนี้เราเดิน อ่า กินออกจาก center นี่ไม่ค่อยดีนะครับ pawn แบบนี้ อ่า กินฟรีนะครับ โอเค จัดการแลกให้หมดครับแบบนี้ แล้วก็เราก็ เอ้า ผมรีบเดินไป แต่ อ่า เรายังเป็นสองลูกนะครับ สู้ในในลูกนะครับ ผิดพลาด อืม โอเค นะครับ เราได้เปรียบนะครับ เพราะว่าลูกจะสู้ในไม่ได้นะครับ ในกรณีแบบนี้ นี่นะครับ ตัดความยุ่งยากเรากินไนท์ไปเลยครับ แล้วก็พยายามที่จะโปรโมทพร ตัวริมนะครับ ถ้าเขากินเราเดิน แบบนี้ไม่มีปัญหานะครับ เรากันเขาโต้ด้วย ไม่ให้เขากิน จากนั้นเราโปรโมทเป็นควีนนะครับ โอเค ระวังตาอับอย่างเดียวครับแบบนี้ แล้วก็นำควีนมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะเช็คเมทแบบ ขั้นบันไดนะครับ เพื่อความรวดเร็ว โอเค เอ้า <laughs> กลายเป็น stalemate โอ้ ผมเดินผิด ประมาทไปนะครับ กลายเป็น stalemate อืม มีแบบนี้ด้วย โอเค เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เป็นข่าวนะครับ เดินหน้า queen เออหน้า king นะครับ เจอ French Defense นะครับ พยายามที่จะเดินรูป King's Indian แต่ว่าเขาเดิน รีบแลก pawn ออกนะครับ เพื่อไม่ให้เรายึด บริเวณบริเวณ เป็น pawn สูงนะครับ โอเค อืม เป็นลายที่ ปกติผมไม่ค่อยเจอนะครับ King อี หก อ่ะ King อี เจ็ด นะครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อืม แบบนี้เราแลกบิชอปออก ครับ pawn เขาก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค เราแลกลูกออกนะครับ อืม ผมเสีย pawn นะเนี่ย เขาไม่กินด้วย เรากินก่อน โอเค เขาถอยไปแบบนี้ ดีสำหรับเรานะครับ เราพยายามที่จะ ยึดตำแหน่ง เช็คนะครับ แลกเลยก็ได้ครับ อืม แบบนี้ไม่ได้มีปัญหาครับ โอเค เมื่อกี้ไปพลาด <laughs> เดินเสมอเฉยเลยครับกำลังได้เปรียบ โอเคมาค่อนข้างจะมึนนะครับวันนี้ เกมต่อไปนะครับ เดิน Knight เอฟ สาม โอเค เอาไม้เมาส์ผมเป็นอะไรเนี่ย เมาส์ผมขยับไม่ได้ เดี๋ยวนะครับ เกิดอะไรขึ้น เมาส์ผมไม่ยอมขยับ อืม ตายละ อยู่ดีเมาส์ผมก็ขยับไม่ได้ <laughs> โอเค ให้ทำยังไงครับอย่างนี้ โอ้ อืม โอเค ผมเหลือยี่สิบวิแล้วผมจะสู้ยังไงเนี่ย ฮะ <laughs> เดินได้แล้วครับ แต่ว่าผมเหลืออยู่ยี่สิบวิ เอ้า โอเค งงมากเลยครับ เจอคนเก่งด้วย อ่า อ่า สี่วิ ทันไหม เขาพยายามแลกตัวออกเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นต่อเวลาผมเยอะเลย อืม น่า น่าเสียดายนะครับ อยู่ดีเมาส์ผมก็ขยับไม่ได้ งงมากเลย โอ้ ไม่เป็นไรครับ มีอะไรแปลกๆเยอะ วันนี้ นะครับ หน้าคิงเราเดิน อ่า เฟรนนะครับ นี่ transpose เป็น French Exchange Variation นะครับ โอเค เขาพยายามเข้าป้อม queenside นะครับ ดูท่าแล้วผมรีบเดิน เอาพื้นที่ทาง queenside นะครับ เพื่อที่เราจะเร็วกว่าในการเปิดลายนะครับ โจมตี แบบนี้นะครับ โอเค อืม <laughs> อะไรอีกเนี่ย แอนตี้ไวรัส <laughs> โอเค checkmate นะครับ อืม เอาครับ ข้างบ้านก็ซ่อมนะครับ กำลังโยนไม้กันเลยเลยทีเดียว มีทุกอย่างครับวันนี้ โอเค อี สี่ นะครับ ลองเดินกลางปีแท็กนะครับ Knight ซี สาม โอเค เช็ค เข้าป้อมนะครับ เดี๋ยวเราเดิน แบบนี้ฝ่ายดำน่าจะเสร็จนะครับ นี่นะครับ checkmate โอเค เหลืออีก สิบเอ็ด นาทีครับ ยังอยู่อันดับ สามสิบหก นะครับ อืม รอสักครู่หนึ่งนะครับ ยังไม่มีความเคลื่อนไหว โอเค เป็นข่าวนะครับ หน้าคิง ลองเดินกลาง อ่า คิงอินเดียนะครับ สู้กับ modern อ่า รูป modern นะครับ เพราะว่าเขาเดินรูปเป็น sideline นะครับ แล้วก็เดินรูปที่เขาไม่ค่อยเจอบ้างนะครับ อืม ผมเดินผิด นี่เขาได้ pawn ฟรีนะครับ เขาลืม เขารีบเดิน โอเค ไล่ queen ก่อนนะครับ อืม เขามาเจ้า knight มาตัด pawn ผมต้องเน้นความเร็วนะครับ เป็นเกมที่หมากค่อนข้างจะปิดนะครับ จะต้องเดินเร็วนิดนึง โอเค ถอยกลับมา อืม ตอนแรกนึกว่าเขาจะเอา อ่า บิชอปมาที่ ดี สาม นะครับ โอเค เราเดินตามนี้ดู ถ้าเขากินเดี๋ยวเราได้ bishop pin นะครับ เราได้ rook นะครับ ในตาตัวนี้ เช็ค แล้วก็เราก็ pin อีกนะครับ โอเค ตามด้วย Develop Knight นะครับ ไปกดดันตา pin อืม เขาหลบไปแล้ว โอเค เรากิน Simplify นะครับ เป็นช่วงปลายกระดาน ถ้า rook เช็คเรา king ขึ้นแล้วก็ตามด้วย knight จี ห้า บิชอปไล่เราขึ้นยึด เซเว่น rank นะครับ โอเค ชนะเวลาแล้ว เอาละครับ เรามาอยู่อันดับ ยี่สิบห้า แล้ว เจอผู้เล่น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ โอเค กิน กินนะครับ แลกกัน คิงเขาไม่เข้าป้อมนะครับ เราเดิน อ่า อืม หมากเราเร็วนะครับ เช็คนะครับ แล้วก็ คิงเข้ามาแบบนี้ ถอยก่อน จับกินนะครับ พรที่ ดี หก นะครับ เดินมา กลายเป็นเป้าให้เรา โจมตีนะครับ อืม โอ้ อ่า กินแลกกันนะครับ คนละตัว เราเดิน อ่า ไล่ไนท์ก่อนนะครับ อืม เขาถอยบิชอปไป ตานี้ กินแลกกัน โอเค เช็คนะครับ เพราะว่าเขาขยับในไม่ได้นะครับ ลูกเขาขาดอยู่เมื่อกี้ โอเค โอเค คิงเราสูงกว่านะครับ โอเค เราวิ่งนะครับ โอเค เสมอกันไปนะครับ พอดีคิงผมอยู่ไกลนะครับ เอ๊ะ จริงๆผมไม่ต้องเช็คเขาก็ได้ ตอนนี้ผมเดินอะไรเนี่ย ผมไป พอดีเวลามันเหลือวิเดียวผมคิดไม่ทันนะครับ รีบเดินนะครับ จริงๆต้องผูกพรไว้แล้วก็ นี่นะครับ ตอนนี้ต้องผูกพรไว้นะครับ ผูกพรแล้วก็จะเราค่อยกินพรแล้วก็ชนะง่ายๆนะครับ อืม น่าเสียดายนะครับ พอดีกลัวเวลาหมดแล้วแพ้เวลานะครับ เลยเอาควีนแซกพรไปก่อน น่าเสียดาย เอาละครับ เรารอเกมต่อไป เล่นมา เก้า เกมแล้วนะครับ แพ้ไปสองกระดาน เสมอหนึ่ง เป็น French Defense นะครับ หน้า king นะครับผม เดี๋ยวเราเอา knight ไล่บิชอปนะครับ ตาเดินนี้ โอเค กินก่อนนะครับ เราเป็นสองบิชอปนะครับ two bishop เขาเดินค่อนข้างจะเร็วทีเดียวนะครับ โอเค อืม เขา king มา อ่า ยึด อ้าว queen มายึดตำแหน่ง จี หก นะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบเอา knight กลับมาก่อน โอเค แบบนี้เรา queen เอา rook ไล่นะฮะ ก็เช็คนะครับ แล้วก็ถอยกลับมานะครับ โจมตี knight นะครับ เรามี rook มีบิชอปโจมตี knight อืม sac อย่างนี้กินก่อน แล้วก็กิน knight อีกตัว อืม ไม่น่ามีปัญหานะครับ เพราะเรามีบิชอปอยู่ อันนี้ค่อนข้างจะมั่วทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอา knight ไป queen ไปนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาครับ เช็คนะครับ เช็ค จับแรกให้หมดนะครับ เรามี queen นี่ครับ จับแรกให้หมดเลย แล้วก็เอาสอง queen ก็ได้ครับ อ่า เขาไม่ยอมแพ้แล้วก็ <laughs> โอเค ชนะไปนะครับ เกมนี้ ตอนนี้เราอยู่อันดับ ยี่สิบ แล้วนะครับ เป็นขึ้นมาเจอผู้เล่นอันดับเรตติ้ง สองพัน นะครับ โอเค เราเดินเวียนนาเกม ตามที่เราฝึกกันมานะครับ อ่า บิชอปอย่างนี้เราเดิน knight เอ สาม อ่า knight เอ สี่ ไล่บิชอปนะครับ queen อ่า กิน queen แบบนี้ ต้อง queen กิน knight มาเราถอยนะครับ แล้วก็ต่อไปเรากินบิชอปที่ สี่ ห้า โอเค อันนี้อยู่ใน Opening ที่เราถอดมาทั้งหมดนะครับ ก็แทบจะไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ เขาพยายามที่เอา Queen มาเช็คนะครับ ผมดูแล้วตอนนี้ โอเค ไล่ knight ก่อนนะครับ แบบนี้เราได้เปรียบ อืม เขาไม่หลบ นี้เรากินเช็คไปก่อนนะครับ แล้วก็กิน knight นะครับ แล้วก็ทีนี้ castle ไล่ knight ครับ แล้วก็ pin นะครับ pin นะครับ ทำให้ king เขาขยับไม่ได้นะครับ โอเค เขาขยับหลบไป ไล่ก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราอ่า อืม ในมาตานี้ไม่ดีนะครับ เพราะเราได้จังหวะที่จะเดินบิชอปใหม่อีก โจมตี pawn ก่อนนะครับ โอเค กินเลยครับ อืม โอเค ผูกไว้ก่อนนะครับ อ้าว <laughs> เรารู้ผูกไว้แล้วเขายังกินนะครับ เขาจะมองไม่เห็นนะครับ กินนะครับ แลกให้หมด เราเหลือ แปด วินาทีนะครับ เตรียม checkmate นะครับ checkmate โอเค ตอนนี้เหลือ หนึ่งนาทีสี่สิบ วิ เราอยู่อันดับ สิบเก้า นะครับ โอเคนะครับ หน้า king เดินกลางปี attack นะครับ ตอนนี้ เพื่อความรวดเร็วนะครับ บิชอป บี ห้า เช็ค ถอยมา เดิน ดี สาม แล้วเข้าป้อม นะครับ queen มา อี หนึ่ง นะครับ การเดิน บี ห้า นะครับ ตอนนี้ queen มาเพิ่มไอเดีย เอฟ ห้า นะครับ อันนี้เราได้ pawn ฟรี โอเค ก็กินเลยก็ได้ครับ อ่า เอฟ ห้า อ่า ใน จี ห้า ก่อนละกันครับ ถอยก่อน กินกิน อืม ผมเหมือนจะเดินผิดนะครับ เอฟ ห้า ครับ เพื่อที่จะเปิด line bishop โจมตี เอช หก นะครับ อืม เขากินแล้วก็กินบิชอป โอเค กินบิชอปนะครับ ตามด้วย knight นะครับ อ่าเขาจะคิงเขาโดดเดี่ยวนะครับ แต่เราเอา knight ไป เอช สาม มา ที ห้า อะไรทำนองนี้นะครับ แต่เขามีโต้อยู่ ครับ อืม โหไปก่อนครับ เล่นด้วยความอดทนนะครับ สิบห้า วิ ไล่บิชอปเรามีตา fork นะครับ เอาไม่ได้ fork แล้วเช็คเฉยๆนะครับ เช็คเช็ค โอเค ยังไงเนี่ย <laughs> ชนะเวลานะครับ แล้วก็จบ หมดทัวร์นาเมนต์พอดี โอเค จบที่อันดับ ยี่สิบสี่ นะครับ เกมเมื่อกี้ เราเล่นจบหลังทัวร์นาเมนต์นะครับ เวลาหมดไปก่อน เดี๋ยวเราสรุปผลนิดนึงนะครับ อันดับหนึ่งเป็น Nominee Master นะครับ หรือว่า เอ็น เอ็ม นี่นะครับ บูคาน ยีริกนะครับ จากตุรกีนะครับ เรตติ้งเขา เรตติ้ง bullet เขาเท่าไหร่เนี่ย สองพันสองร้อยห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ อ่า performance เขา สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โดยชนะ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการ berserk หรือว่าต่อเวลาเนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเกม เล่นไปทั้งหมด สิบสี่ เกมนะครับ มาดูอันดับนี้นะครับ เขาแพ้ สอง เกมหลังนะครับ ผมคิดว่าเขาเล่นแบบต่อเวลาให้ก็เลยแพ้ นะครับ แล้วก็ อันดับ สอง นะครับ ถ้วยเงินนี่ คุณ ซาจิก้านะครับ นี่นะครับ เรตติ้ง performance ถึง สองพันห้าร้อย เลยทีเดียว นะครับ นี่นะครับ มี สี่สิบ คะแนน แพ้คุณอันดับหนึ่งไปแค่ สาม คะแนนเท่านั้นเอง อันดับ ส่วนอันดับสามนี่นะครับ ค่อนข้างจะห่างนะครับ สามสิบ คะแนน สามสิบสี่ คะแนนนะครับ ก็ส่วนผมนะครับ อยู่อันดับ ยี่สิบสี่ ก็มี สิบเก้า คะแนนนะครับ <laughs> ตอนแรกค่อนข้างจะมั่วนะครับ เล่นเบิร์ด blunder เยอะเลยนะครับ เดินผิด เดินชนะ เดินเสมออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ผมมี performance สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ เล่นไป สิบเอ็ด เกม ชนะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เรตติ้งเฉลี่ยผู้เล่น หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ นี่นะครับ แพ้ไป สอง เกม เสมอไป สอง เกมนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามชมนะครับ ในคลิปสั้นๆนี้ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ